คืบหน้าประเด็นแบงค์เลสเตอร์นะครับ วันนี้ครับคุณเต้บ้านสวน หรือว่าช่างเต้เนี่ยเดินทางจากจันทบุรีมาเลยนะ มาร่วมงานศพที่วัดอเงินที่สายไหม เวลาประมาณ 3 โมงเนี่ยมาถึงศาลา 4ช่างเต้ก็เข้ามากราบศพเพื่อนที่เพิ่งเสียชีวิต แล้วก็มีการชี้แจงประเด็น ท้าทายหรือว่าจ้างดื่มเหล้าหมดขวด 30,000 บาท สื่อเนี่ยฮะโอ้โหพอเห็นคุณเต้มาเนี่ยโอ้ยลุมเลยฮะไหนไหนไหนอยู่ไหน เต้บ้านสวนอ๋อคนนี้เองเหรอนะหนุ่มรายนี้เนี่ยเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ชื่อดังจันทบุรี ก็อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุด้วย เขาบอกว่าไอการดื่มเหล้าเนี่ยมันเป็น challenge ที่จะทำเป็นคอนเทนต์นะ มีการใช้น้ำเปล่าผสมโค้กเพื่อทำให้ดูเหมือนเหล้าจะมาถ่ายคอนเทนต์น่ะแต่เจ้าแบงค์เลสเตอร์เนี่ยไปหยิบขวดผิด ก็เลยไปกินเอาเหล้าจริงนะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ สภาพคือช็อกไปเลย มันไม่ได้จะให้กินจริงอะนะไม่รู้เชื่อได้ปะเนี่ย ดีนะให้กินเหล้าเลยทำโค้กผสมน้ำเป็นเหล้าปลอม แต่ถ้าเป็นเบียร์เนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรผสมเพื่อให้กินนะฮะเพราะชอบแกล้งกันขนาดนี้ เขาบอกว่าเขาได้ยินนะ ที่พูดว่า 30,000อะเอ็มอะเอ็มพูดเพื่อนเขาอะแต่ว่าเป็นการพูดแบบเล่นๆอะแล้วตอนแรกอะเขามาลงเป็นแคปชั่นนะ แล้วเขาบอกว่าเขาก็ลบคลิปไปเพราะว่าพูดกันเล่นๆ 30,000น่ะไม่ได้จะจ้างจริง ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจเลยเสียใจมากที่เพื่อนเสียชีวิตเนี่ย แล้วก็บอกว่ามีกล้องวงจรปิดชัดเจนนะ ว่าพวกแบบแก๊งเขาเนี่ยไม่ได้จงใจจะแกล้งแบงค์แก่ชีวิตอะไรอย่างนั้น วันนี้เนี่ยก็เอาเงินมาช่วย 5,000แต่พร้อมที่จะช่วยเงินยายแบงค์เนี่ยทุกเดือนเดือนละ 3,000นะสำหรับในเต้บ้านสวนเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่อยู่ในกลุ่มแก๊งนอกจากเอ็มแล้วก็เบิร์ดวันว่างๆหลักๆเนี่ยพี่เพื่อนที่รักกันเนี่ยมาแสดงความเสียใจแล้วก็ชี้แจงปมนะฮะปมดื่มเหล้าบอกว่าเป็นเหล้าปลอมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เลยนะฮะน่าเชื่อถือมาก